<laughs> นี่วันนี้มาร้านนี้เลยครับบอกชื่อก่อนเลย Coffee Tree คือมาด้วยกาแฟแก้วนี้ด้วยรสชาติมันเป็นรสชาติของความคิดถึงนะวันนี้สายคาเฟ่นะครับถ้าคุณอยู่แถวๆย่านติวานนท์นะอ๋ออยู่ที่ติวานนท์ซอยสามครับและนี่ชื่อร้านว่า Coffee Tree Cafe เราเรียกกันว่าอย่างนี้นะครับเข้ามาในซอยเนี่ยจอดรถสะดวกสบายเพราะว่าตรงนี้เป็นที่จอดได้เลยอยู่ริมถนนนะครับบรรยากาศก็สบายๆแบบนี้วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นเพื่อนเก่าเลยเราโตมาด้วยกันเลยแล้วเราเล่นหนังมาด้วยกันตั้งแต่เขาอายุสิบสี่เราเริ่มต้นมาด้วยกันเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันนั่นก็คือกองพันทหารเกณฑ์เออจำได้แล้วถ้านับตอนนั้นก็คือยี่สิบกว่าปีของสัมพันธภาพที่เป็นเพื่อนกันมานะมันผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาขนาดไหนเราไปถ่ายละครด้วยกันเราก็ต้องอยู่ด้วยกันจนมาถึงวันนี้เราต่างคนต่างก็เติบโตมาแล้วเขาก็มีกิจการหนึ่งแต่กิจการนี้น่าสนใจเพราะกาแฟแก้วนี้นะหนึ่งคือตัวเม็ดกาแฟไม่มีความเปรี้ยวสองคือหอมมาก สามคืออยู่ในแก้วที่ปิดสนิทมิดชิดร้านนี้ Coffee Tree Cafe ของทรายเจริญปุระครับ
พี่โอ
ทรายสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทรายเจริญปุระครับ
อ๊า กีรติค่ะ
เฮ้ยพี่ทรายร้านนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
<coughs> ตอนแรกมันยังไม่เป็นเวอร์ชันนี้ ตอนแรกมันเป็นแบบจิ๋วๆก่อนตั้งแต่พ่อยังอยู่
เออตอนแรกเราจำได้ว่ามันเป็นเล็กๆขายเค้กอ่ะอ่า
ใช่ ยังไม่เป็นเวิร์กยังไม่เป็นอาณาจักรแบบนี้แบบข้างหลัง เพราะว่าตอนนั้นคือทำเพื่อว่าน้องชายอ่ะจะได้มาดูพ่อตอนที่พ่อเริ่มไม่สบายอ่าก่อน
อ่าอ่า อ๋ออ่า
คือน้องชายเรียนกาแฟ
อ่า
อ่าเมียก็ไปเรียนเบเกอรี่เขาก็แบบว่ามาช่วยแปะมือกัน
ครับ
ส่วนนี้ไม่ได้เรียนอะไรเลยโพสรูป
คือร้านนี้นะผมเล่านิดนึงก่อนบาริสต้าก็จะอยู่ข้างในเราเป็นคนสั่งแล้วก็คุยกันอย่างนี้เลย
สั่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะมอบออเดอร์ให้ตรงนี้ค่ะ เรียกเรียกให้คุณที่สั่งเนี่ยมารับเองเลย จะได้แบบลดการจับสัมผัสอะไรใดๆทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า อ่าอ่า สมมุติถ้ามาเนี่ยเราต้องกินอะไรบ้างมัน
มันจะมีอาหารจานเดียวกับเค้กอ่าจะไม่เหมือนกัน
เออ
แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องดื่มจะเป็นเมนูทุกอย่างที่ชงกับน้ำมะพร้าวสด
เราต้องนั่งกินตรงนี้ไปหรือไปกินตรงนู้น
ไปนั่งข้างในกินพร้อมๆกันว่ามีเมนูทั้งอาหารทั้งเค้กทั้งเครื่องดื่มอะไรบ้างที่ถือว่าเป็นแบบเมนูแนะนำของที่นี่
เฮ้ยคิดถึงไปไปไปพี่สายจับไปเลยคิดถึงคิดถึง
ปะปะปะเมากันเมากันเมากันค่ะ
พี่สายลมลื่นมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมอันนี้คือพื้นที่บ้านละ
ใช่ จากหน้าบาร์เมื่อกี้หน้าบาร์กาแฟเมื่อกี้เราเดินทะลุเข้ามาข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่าอ่า คุณผู้ชมเป็นต้นไม้ใหญ่ๆหมดแล้วต้นไม้เหล่านี้คือโตมาพร้อมบ้านหลังนี้ถูกไหม
ใช่ อายุเท่ากัน
ทั้งหมดเนี่ยถ้าดูเนี่ยครับมันจะเป็นร่มรื่นด้วยต้นไม้ทั้งหมดทุกคนมานั่งก็สบายๆโต๊ะห่างเป็น social distancing ชัดเจนนะครับแล้วก็นั่งกิน
อ่า แล้วก็เป็น Open Air อันนี้ไม่ไม่ได้ต้องกังวลเรื่องระบบหมุนเวียนอากาศอยู่แล้ว
เออ แล้วก็จะมีห้องที่เป็นห้องเหมือนห้องกระจกเงี้ยเป็น
อ่ะกั้นไว้หน่อยเผื่อว่าเพราะบางทีอะค่ะ เป็นครอบครัวมามีเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยน้องก็สามารถแบบว่าจะได้จะได้ไม่ต้องนั่งแปะอยู่กับที่ฝั่งเนี้ยเป็นห้องที่เราทำเค้กกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อห้องเค้กอยู่นี่
ใช่ค่ะ ก็คือเป็น homemade หมดทุกขั้นตอน
กับข้าวอะไรก็อยู่นี่หมดเลย
กับข้าวอยู่เป็นอีกครัวหนึ่งแยกไปใช่ครัวไทยอยู่ข้างหลัง
อ๋อครัวครัวไทยจะอยู่ข้างหลังเลยแยกไป เป็นสัดส่วนเลยคุณผู้ชม เปิดกี่โมงพี่ทราย
เปิด สิบโมง
สิบโมงถึง
สิบโมงถึงห้าโมงเย็น
สิบโมงถึงห้าโมงเย็น
ปิดวันจันทร์วันเดียว แล้วก็นี่เครื่องดื่มที่บอกว่า
อันนี้
อ่า เมนูที่มันจะเป็น signature ของร้านก็คือใส่น้ำมะพร้าว
คือเป็นอันนี้ใช่ไหมพี่ทรายเดี๋ยว
ใช่ค่ะเป็นมะพร้าวมาจากดำเนิน ซึ่งจะหอม
อันนี้ใช่ไหมแล้วฉันต้องราด
อ่า คุณต้องเทกาแฟช็อตลงไป
นี้เลยนะโอ้ย
ตั้งแต่เรียงลำดับมานะว่ามันก็จะเริ่มจากงานกาแฟก่อน
เธออย่าเพิ่งถอดแมสนะ
ไม่ถอดสิเธอถอด
อืม โหยหอมอ่ะคือถ้าคนชอบกาแฟ ดำแบบเรานะคือในความขมของกาแฟมันจะขมชัดเลยนะแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวและความหอมของมะพร้าวและความหวานเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบไม่ใช่น้ำตาลเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบมันนุ่มนวลมันมันมันชื่นใจนะเนี้ย
อ่า หอมมันหอมมัน หรือถ้าใครแบบไม่อยากได้เป็นแบบสายแบบปั่นๆเนี่ย ก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำมะพร้าว
อ๋อฮะ
อันนี้ก็จะเป็นลาเต้มะพร้าว แล้วก็ชาไทยมะพร้าวค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเมนูมะพร้าวเนี่ย อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าบางวันถ้าไม่ได้มะพร้าวมาใหม่ๆ ไม่ขาย
เออ เดี๋ยวนะนั่นหมายถึงว่าเธอไม่ได้รับสำเร็จ
ไม่รับสำเร็จ
เธอทำเองเหรอ
ของใหม่หมด
คือการทำ home cooking อ่ะมันไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมนั่นหมายถึงว่าตอนหนึ่งแก้วมันอาจจะรู้และอาจจะไม่รู้เลยว่าวันนี้ได้ดีที่สุดขนาดไหนแต่ที่แน่ๆคือเขาเลือกแต่ของดีที่สุดณวันนั้นที่เขาได้เพราะฉะนั้น
ใช่
โอกาสแบบนี้สามร้อยหกสิบห้าวันผมมีวันเดียวที่ผมจะได้กินร้านนี้ทีนี้มาดูตัวอาหารก่อนพี่ทราย
มา อาหารที่ร้านจะเป็นอาหารจานเดียวแบบง่ายๆไวๆ จริงๆมันจะมีข้าวด้วยเนาะ แต่ว่า
โอเควันนี้คือเราถอดข้าวออกก่อนนะคุณผู้ชมแต่ว่า
อ่ะถอดข้าวไปก่อน เอากลับไว้ก่อน
ทั้งหมดเนี่ยคือของที่โปะอยู่บนข้าวยกเว้นพวกสปาเกตตี้นะส
อ่ะ อันนั้นเป็นจานเดียวอยู่แล้ว
ปาเกตตี้ก็จะเป็นจานเดียวแบบนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวพอตัวครีมซอสมันเย็น
อ่า
มันจะแข็งเส้นมันจะไม่อร่อยแล้ว
ถ้าเป็นคาโบนาร่าจริงๆอ่ะเราจะตอกไข่ให้ด้วย แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวมันจะไข่แข็ง
ตัวครีมซอสอร่อย
ส่วนถ้าใครไม่ไม่ไม่ทานเนื้อสัตว์ อันนี้ก็จะเป็นแบบเห็ด เป็นเห็ดแชมปิญองแทนอันนี้เป็นแฮม
อันนี้มันเป็นแฮมถูกไหม อ้าวเฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้นะตัวครีมซอสที่เป็นพื้นฐานก่อนนะอันนี้ไม่ได้มาเชียร์เพื่อนมันนุ่มนวลมากไม่มีอะไรที่โดดเด่นจนเกินไปแล้วตัวเส้นเนี่ยคือลวกมาพอดีนะไม่ได้แข็งเป็น
อืม
al dente จนเรากินแล้วลำบาก
เอาบางคือเด็กๆบางทีจะจะไม่
อันนี้ทำมาแบบ ทำมาแบบให้เรากินอ่ะ
คือ al dente มากอ่ะ บางทีมันต้องแบบเป็นแบบซอสเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะนัว
เออ
แต่อันเนี้ยคือเราจะไม่ถึงขั้นเละนะคะ แต่ว่าจะนุ่มหน่อยต้องบอกแบบนี้
นี่หอม
เป็นแชมปิญองสด
เธอนี่อะไร
อีนี่กะเพราเนื้อซึ่งจะผัดแบบแห้ง
โอ้ยเลิศ เลิศ
อ่า เราจะผัดแบบแห้งมา
ดูนะดูนะอันนี้เขาสับหยาบเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครไม่กินเผ็ดต้องแจ้งนิดนึงว่าเอาแบบไม่เผ็ด เอาแบบเบบี
อ๋อ
อ่า เพราะว่าเราจะทำค่อนข้างรสจัดเออ
ถ้าจะไม่กินเผ็ดก็คือสำหรับเด็กเท่านั้นพอแล้วถ้าคุณจะกินรสชาติเขาจริงๆอยากเจอรสชาติเขาจริงๆคุณก็ตักมาน้อยหน่อยแล้วก็เพิ่มข้าวใช่
เอาค่ากลาง เอาค่ากลางไว้ก่อน
ใช่ก็คือแบบเวลาเราเปลี่ยนรสมือแม่ครัวสิ่งที่เราจะได้คือมันไม่เคยอร่อยเลยนะ
<chuckles> มันมันจะกลายเป็นเนื้อคั่วเฉยๆไงเออ
เออเราก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรพี่เผ็ดมาเลยเผ็ดมาเลยเดี๋ยวผมเติมข้าวเอง
เออ
ลองดู อืมเนื้อหอมอ่ะ
จะแห้งหน่อยจะไม่เป็นแบบซอสซอสเวลาบางทีบางคนมาสั่งแล้วจะแบบเฮ้ยมันแห้งไปหรือเปล่าคือที่ร้านทำแบบแห้งคั่วแบบแห้ง
เฮ้ย work มาก
อืม
อ๋อไม่เจอกะเพราเนื้อที่กลิ่นเนื้อเป็นแบบนี้นะหมายถึงว่ามันหอมแบบหอมการผัดอ่ะตัวพริกตัวกะเพราตัวกระเทียมไม่มากวนเลยเป็นรสชาติช่วยอยู่ข้างๆเผ็ด
หอมกระ เผ็ดไหม โอเค
เผ็ดถ้าบ้านอยู่แถวนี้นะผมจะกินข้าวร้านนี้ทุกวันเลยลอง
เปิดน้ำก่อน ส่วนอันนี้เป็นหมูพริกเกลือค่ะปกติเนี่ยมันจะเสิร์ฟพร้อมเมนูไข่ต่างๆเป็นไข่ข้นไข่ออนเซนหรือว่าไข่เจียวเลือกได้แต่ว่าอันนี้ทำเป็นกับข้าวมาให้พี่อ้อเฉยๆนั่นแหละเรานึกภาพว่าปกติมันจะเป็นไข่ข้นนัวๆแบบคลุกข้าวอะไรอย่างนี้มาไง
อืมอืมอืม ตัวเนี้ย มันมีความกรอบของเขาก่อนแล้วตัวที่มันเป็นช่วงมันนะฮะมันจะหนึบไม่เหนียวเราใช้คำว่าหนึบรสชาติทั้งหมดจะถูกเคลือบอยู่ตรงข้างนอกของตัวหมูนี่หมดเลยอร่อยมาก
แต่อีกอันที่อยากให้ลองคือคือถือว่าเป็นสิ่งที่คนมาร้านเราต้องสั่งก็คือเมนูกุ้งต่างๆที่ร้านจะเป็นแบบไข่ข้นกุ้งสปาเกตตี้เอ่อกุ้งอันนี้นะคะเป็นแบบว่าต้มยำ
เออ อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นกุ้งผัดพริกเกลือ
อืม
ซึ่งกุ้งเนี่ยถ้าไม่ได้ไซส์นี้เราก็จะไม่ขายเราคำนวณทุกอย่างมาแล้วทั้งแบบว่าเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องปรุงหรืออะไรว่า portion เท่านี้มันจะโอเคมันจะพอดีแล้วกุ้งยังเป็นเนื้อเป็นหนังอยู่คือไม่เป็นเล็กๆอะ
อืมเข้าใจ
เอออยากให้พี่อ้อเห็นไซส์ก่อนอันนี้
เดี๋ยวมาให้ดู
คือเต็มช้อน
เต็มช้อนหมดเลย ครับ
แล้วหัวจะยังไม่ตัดทิ้งเพราะว่าเวลาปรุงมันอร่อยกว่าค่ะมันอร่อยกว่ากุ้งถอดหัวนึกออกไหมมันมองว่ามันไม่ใช่แบบว่าอย่างกุ้ง frozen ที่แบบเขาแช่แข็งมาเราจะเป็นแบบว่ากุ้งสดมามันจะยังมีหัวที่ยังเป็นมันๆอยู่
อยากกินอ่ะ คือการที่ทำกุ้งทั้งตัว ถ้าน้ำหนักไม่พอแข็ง
อืม
แต่ถ้าน้อยไปมันก็จะแฉะ
รสอื่นก็จะกลบ
การเลือกกุ้งนะ เนื้อกุ้งเนี่ย ผมไม่รู้ว่าทำยังไงนะแต่ว่ามันเด้งและเนี่ยคือตั้งไว้ระดับหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมครับมันไม่ได้แบบออกมาใหม่นะแต่ว่า
นาน เออ
ความเด้งความกรอบของตัวเนื้อมันยังอยู่อยู่เลยแล้วเรากัดไปเราก็จะรู้เองคนกินจะรู้หมดเลยแล้วถ้าออกมาใหม่ๆนะ
โอ้กุ้งมันสดค่ะกุ้งสด
เข้าใจแล้วอันนี้มันตังๆเลยนะมันต้องจองไหมพี่ทราย
ไม่ต้องแต่คือถ้าสมมุติว่าอยากจะอยากจะ make sure ก็โทรมาถามที่ร้านก่อนได้ว่าคือส่วนใหญ่คนที่โทรมาที่ร้านจะถามแบบนี้ค่ะว่าวันนี้มีเมนูเค้กอะไรบ้างเพราะว่าเค้กเราเป็น
เออ
homemade มันจะมันจะเวียน
เออเออ
กับวันนี้มีกุ้งไหม
โดยทั้งหมดเนี่ยจากการชิมของเราอ่ะมันอร่อยจริงๆนะนี่ไม่ได้มาพูดเพราะเพื่อนนะแต่ว่าอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเรากำลังบอกว่าเฮ้ยกะเพราเนื้อดีมากเลยมันหอมจริงกุ้งดีมากเลยสปาเกตตี้ได้มากินตอนร้อนๆมันใช่เลยตัวครีมซอสมันดีหมดเลยเจ๋งพี่สายรักษามันไว้นะ
อืม เนอะ
แล้วบรรยากาศอย่างนี้ด้วย
ใช่
วางแผนต่อไปยังไงอันเนี้ย
จริงๆก็ให้เป็นแบบเล็กๆแบบนี้ละค่ะคือมันอย่างนี้ด้วยพี่อ้อหลายคนถามว่าแบบทำไมไม่ส่งเค้กคือถ้าจะส่งเค้กอะเตาเนี่ยต้องเป็นไซส์อุตสาหกรรมแล้วก็ทุกอย่างมันต้องแบบมันต้องเป๊ะมันต้องพลาดไม่ได้เลยคราวนี้อย่างที่พี่อ้อเห็นเมื่อกี้ที่ตู้เค้กหน้าร้านว่า
เออ ครับ
มันมีส่วนประกอบของผลไม้สดค่อนข้างเยอะซึ่งมันคุมยาก
เออ อืม
อ่าแล้วก็ในแต่ละฤดูกาลอ่ะมันจะ มันจะมาไม่เท่ากัน อย่างอย่างอย่างที่ร้านเนี่ยหน้ามะยงชิดเราก็จะมีแบบชีสเค้กมะยงชิด
เออ
ซึ่งมะยงชิดอะพี่แต่ละวันน่ะมันไม่เหมือนกันเลย
มาถึง part ของหวานก่อน แนะนำหน่อยเลยพี่ทรายอะไรยังไง
เค้กจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าห้าอันนี้จะถือว่าเป็นห้าตัวหลักอ่าห้าตัวหลักของร้านที่ที่ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนเนี่ยเราก็จะทำอันนี้มา
ครับ อ่า นี่อันแรกอันแรกอันนี้ก่อนโอ้โหดูดิ
แมคคาเดเมียชีสเค้กซึ่งถือว่าเป็น signature เลย คือเราให้แมคคาเดเมียแบบเต็มเม็ดคาราเมลเคี่ยวเองใหม่ทุกวัน
เออ เออ
อ่ะฮะ ให้แบบจุก
แมคคาเดเมีย
ๆอ่าตากล้องพยักหน้าหงึกงักเพราะว่าเขาบอกว่าเด็ดมากอันนี้ อ่าโอเค เก่งมากกินให้พร้อมกัน
โอ้โหดูชีสเค้กเขาดิ ชีสเค้กเขาให้ทางยาวเลยนะ เยอะ คาราเมลอร่อยมากเลยอะ
ไม่หวานจัด
เฮ้ย แต่มันได้ตลาดนี้เลยนะพี่ทราย คนที่ไม่ชอบหวานแหลมๆอ่ะนึกออกป่ะ
ไม่คือจะคิดแบบนี้ เพราะว่าคือถ้าเค้กเราก็หวานเครื่องดื่มเรามันมันสามารถหวานได้อยู่แล้วไง
เออเออ
มันจะหวานหวานหวานชนกันไปหมด ดังนั้นคือเค้กเราจะโทนลงมาหน่อยไม่ให้หวานจัด แต่ว่าใช้ของแบบดีเลย
แจ๋วเลย ทีนี้อันนี้อะไรอ๋อ
เค้กเบียร์ดำหน้าผลไม้สด จะหนึบหนึบ
โอ้โหเค้กเบียร์ดำ
ข้างบนจะเป็นครีมชีสสตรอเบอรี่ของที่เราแต่งทุกอย่างเป็นของกินได้หมดนะคะ เป็น edible grade หมด
อันนี้คือตั้งใจหมดเลยใช่ไหมให้เค้กมันไม่ได้หวาน
ใช่ คือคนชอบถามว่าเค้กเบียร์ดำมันรสชาติเป็นไงต้องถามพี่ออแล้วอะ
ชื่อเป็นเบียร์ดำแต่มันไม่ได้เป็นเบียร์ดำที่เรารู้สึกขนาดนั้นนะ
อืม
เบียร์ดำมันจะมีความเข้มอันนี้ผมเห็นใน YouTube นะผมไม่เคยกิน ในความเข้มของเค้กมันไปกับชีสแล้วก็ผลไม้ อันนี้เรากินแล้วมันจะแบบเข้มนิดๆแล้วสดชื่นปลายอ่ะผมว่าคุณมีความสุขอันนี้กินได้แล้วมันไม่ได้เป็นแบบเบียร์ดำจ๋าขนาดนั้นแต่ว่ามันมีกลิ่นของเบียร์อยู่ตรงจมูกตอนที่คุณเคี้ยวไปหมดแล้ว
เพิ่มมิติเพิ่มมิติเพิ่มมิตินิดนึงนิดนึง
นิดนึงอันนี้โอเคเลย มาอันต่อไปดีกว่า อันนี้ขายแบบนี้จริงป่ะเนี่ย
จริงค่ะ
ไม่ได้ทำออกทีวีแล้วเป็นอย่างนี้นะ
ขายแบบนี้สั่งไปที่บ้านเราก็จะโกยทุกอย่างไปให้แบบนี้บลูเบอร์รี่ชีสพายของที่ร้านบลูเบอร์รี่ชีสพายทุกคนเคยเห็นเนอะดูเป็นแบบเมนูสามัญแต่ว่าที่ร้านให้แบบนี้เลย
ล้นมากเลยนะทราย
ใช่
ขายก็แบบนี้เลยป่ะ
ขายแบบนี้ค่ะ สั่งกลับบ้านสั่งผ่านแพลตฟอร์มอะไรใดๆเราก็ให้เท่านี้เราก็จะโกยผลไม้ทุกอย่างไปโปะให้คุณเท่านี้
ทั้งหมดนี่คือเราทำเองอยู่ภายใน Coffee Tree
ใช่ก็คือในห้องนี้
ในห้องนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้เฮ้ยสวยนะ
ดังนั้น อยากจะให้ชิมว่ามันสดชื่นแล้วมันถ่ายรูปขึ้น
โอ้ยนุ่ม
ใช่
ส้อมตัดไปแล้วนุ่มขาดเลยอะ
เราจะไม่ให้เป็นแบบอ่ะพายไม่ขาดแบบมาไม่พร้อมกับตัวครีมชีสอะไรอย่างเงี้ยเราให้แบบมันไปพร้อมกันแต่ยังแต่ไม่ร่วนนะเป็นโอริโอ
ข้างล่างนี่เป็นอะไร ลอง หอมตัวน้ำราดมาก ชีสอร่อยมาก
อืม
แครกเกอร์มาแค่มันเป็น texture ให้รู้สึกว่ามีอะไรกัด
มันเป็นฐานมันเป็นฐานมันมีฐานให้
แค่นั้นเอง เอามาลองบลูเบอร์รี่สดชื่นมาก อันนี้แนะนำนะออกมาใหม่ๆ วางปุ๊บรีบกินเลยมันจะมีความเย็นแล้วมันจะทำให้เราแบบ
ใช่มันจะเย็น
สดชื่นในเมนูนี้
แล้วตัวเบอร์รี่มันก็จะแบบเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ยอ่ะระหว่างเค้กแครอทบานอฟฟี่ทุกคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า
แบบ plain plain แต่ว่าอยากจะให้ลองชิมบานอฟฟี่ของที่ร้านพี่ดูความฟูของครีมข้างบนน้องก่อน
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
มันดูเหมือนแข็งแต่ no อ่ะอ่ะอ่ะตัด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 
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลย
โอ้ยนุ่มหมดเลยอ่ะ
ตัวครีมมันจะเบาๆเลยเบาๆนุ่มๆเลยค่ะ
อืม หอม
ครีมสดมันจะแบบ
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากเลยอะลืมเรื่องเดิมไปได้เลยนะอ๋อแนะนำให้กินตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะเพราะว่าโดยความหวานโดยความแบบ
กล้วยมันหวานอยู่แล้วด้วย
ทั้งหมดมันจะหวานมากแต่ว่ามันนุ่มมากแล้วมันมันหายไปเลยอ่ะ กินตามที่ออสกินเลยเรียงถ้าคุณชอบเค้กนะคุณกินแมคคาเดเมียก่อนให้มันออกมันๆก่อนเลยแล้วคุณมากินเนี่ยบลูเบอร์รี่ให้มันออกหอมขึ้นมาแล้วปิดท้ายด้วยตัวเนี้ย happy มันจะนุ่มมาก
พี่อ๋ออะปกติกินแครอทเค้กหรือเปล่าหลายคนจะหลายคนจะติดเรื่องว่ามันมันมีกลิ่นอบเชยมันมีกลิ่นนู่นนี่มันกลิ่นมันสมุนไพรนิดนึงแต่ว่าขอให้ลองหนึ่งคำ
ไม่เลย อืม ได้
คือเราขูดทั้งแครอทสดด้วยแล้วก็ใส่ตัววอลนัทลงไปด้วยแล้วก็มีลูกเกดด้วยอยู่ข้างในก็คือเป็นแบบคลาสสิกแครอทเค้กขอหนึ่งคำ
คนที่ชอบพวกธัญพืชนะอันเนี้ย
อันนี้คือตอบโจทย์
มันเจ๋งมากเลยอ่ะ ไม่เหม็นคนกินเค้กแบบนี้นะปกติเราจะรู้สึกว่าพอเป็นเค้กแครอทเป็นเค้กธัญพืชอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมเราจะแบบกลิ่นมันต้องแบบไม่ไหวอ่ะ
เหม็นเขียว
อันนี้สดชื่น ทางเปรี้ยวของพวกธัญพืชทั้งหมดช่วยหมดเลยผมแนะนำเลยคุณผู้ชมนี่คือ Coffee Tree Cafe นะครับอยู่ในติวานนท์ซอยสามของทรายเจริญปุระพี่ทรายสมมติคนที่มาที่เนี่ยเขาจะเจอเธอไหม
ก็เจอบ้างไม่เจอบ้างเราเดินไปเดินมาอยู่แล้วไงคือมันบ้านอ่ะพี่มันจะให้หนูไปไหนล่ะเออมันก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อจะไปไหนไม่ได้ ลองดูคุณผู้ชมผมว่าวันหยุดวันธรรมดาหรือวันอะไรก็ตามแต่ Coffee Tree Cafe ที่อยู่ในติวานนท์ซอยสามเนี่ยครับจอดรถก็สบายๆแล้วก็บรรยากาศเป็นแบบนี้ผมถามว่า
ค่ะ
หาจากไหนต้นไม้ขนาดนี้โต๊ะขนาดนี้ home cooking แบบนี้รสชาติอาหารกับวัตถุดิบแบบนี้ ลองดูนะครับแล้วเค้กเขาอร่อยมากผมว่ามันมันครบอ่ะ
อืม
ไม่มีมุมถ่ายรูปมากมายนะแต่ถ้าคุณชอบต้นไม้คุณถ่ายได้ทุกเหลี่ยมเลย
คือต้นไม้เป็นต้นไม้ที่อยู่ในบ้านในสวนจริงๆค่ะตรงนั้นเราจะไม่ได้ไม่ได้ทำมาเพื่อโยกย้ายอ่ะพี่ออสเนี่ยเพราะมันเป็นต้นไม้ใหญ่หมดแต่ว่าได้ร่มได้เงาได้
เออเออ เออ
feel แบบร่มรื่นเป็นบ้านจริงๆค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาโทรถามก่อนได้นะคะโทรถามเวลานี่เดี๋ยวให้ไว้ข้างล่างเลยไลน์เลยเบอร์โทรครบเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าจะได้เช็คเมนูก่อนด้วย
เออเออเบอร์อะไรเบอร์อะไรพี่ชาย อืมอืม อ่าว่ามีหรือเปล่า
อ่าว่ามีไหมวันนี้มะพร้าวมีไหมวันนี้กุ้งมีไหมวันนี้มีเค้กอะไรบ้างสามารถติดต่อสอบถามได้ทั้งไลน์ทั้งเพจ Facebook แล้วก็เอ่อเบอร์มือถือค่ะ
ลองดูครับผมว่า อันเนี้ยเราเรียกกันว่าความสุขความสุขมันหน้าตาแบบนี้แหละความสุขของคุณก็คงหน้าตาเหมือนความสุขของผมลองใช้ชีวิตตัวเองให้เจอความสุขแบบนี้วันนี้ขอบคุณเจ้าของความสุขก่อนขอบคุณพี่ทรายครับ
ขอบคุณมากขอบคุณพี่ออฟมาก
มีความสุขกับอาหารอร่อยเค้กอร่อยไม่หวานมากด้วยโอเควันนี้เยี่ยมเยี่ยมมองๆลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Today Show เลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ